แบบนี้
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
เรากินอะไรบ้างกลางกลาง
ผมยังเห็นละ
เฮ็ดเลาะมันยาก
รู้นะครับ รู้แล้วนะครับว่าใครใหญ่นะ
รู้ไหมว่าใครใหญ่
เนี่ยมันเฮ็ดงามๆเฮ็ดง่ายๆได้บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแต่งานมันยาก
ป้ามาตรวจงานนะเอฟ
ป้าแตนบอกแล้วนะคะ
ซี
บ้างตรง
ป้า
แน่
เส้น
แตนบอกลุง
บอกว่าให้ว่างให้มันเสมอนี่ก็ได้เห็นบ่นี่นะ
บอยมาใส่ปูนเลยครับ
ว่าโอ้ยตกใจเบิด
ปูนเบิร์ดค่ะ คุณลุง
ก็อย่างที่คุณลุงบอก สำหรับ ป้าลุงพูดได้คำเดียว ครับครับ
เด้อ เฮ็ดให้มันยาก
ทานมาป้า
เนี่ยมันเฮ็ดง่ายเลยบ่เฮ็ดเฮ็ดให้มันยากยาก
อืม
ทานมาป้านี่ โอ้คือมวน
นี่ก็ นี่ก็มีการรัด การกับผมต่อกันมากกับการรัด เอ๊ะปัญหาบอกไปกันนะ
หันหน้าหันหน้าคุณ
หาแต่แนวเฮ็ด
ไปแล้วไปแล้ว
มา
ไปแล้วพี่น้อง
สอง
หาแต่แนวเฮ็ดแนวมัน
ไปแล
วุ่นวาย้
วดูดู ดูดูทำ
ลุงไปแล้วนะคะนั่น
ดูทำ
โอ้โห เนาะ
โอ้โห
ป้าก็บอกว่ากลับมาว่าป้า
ไปแล้ว ไปแล้ว
ป้าเอิญคำเดียวเพิ่นมาอย่างเร็วเลยเด้อนั่น
ครับก็ประมาณนี้
พวงมาลัย
ลุงก็
ครับผม
ไว้ตรงปูตรงพระไหว้
ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ที่ครัวนะคะ
นะเดี๋ยวเราไปที่ครัวต่อนะครับ เอฟ ซี นะ
อืม
สมมุติ อันนี้เนาะถ้ามีพระเข้ามาอะไรกับพวงมาลัย
นี่สวย
วาง
มุนยัง บ่อย
เพิ่นว่าสร้างบารมีสร้างหยังให้เพิ่นโดยเฉพาะเดือนนี้ให้พระ วันพระสวดมนต์เลย เออ เฮ็ดไปเท่า ไปดอก คือเศร้าไว้แท้
ไม่เจ็บเกินไปวะลูก
ไหนเข้าเข้าไปที่
อืมเขาก็ไปที่ไหนครับ
เบิ้งบัดนี้ประเทศออกมาเข้าบัดนี้เก๊กะ
ยางพาเกาได้อไม่ได้อยู่ ขยันยางแท้
แม่นย่าง
ยางพาเกา เป้าไม่ตั้งอยู่ ที่ว่าแบบโอ้
ลุงย่างหนีไผนะลุง ลุงย่างหนีเมียบ่
มันมันมันเพื่อนเมียในป่านี่ก็ยางหนีเมียน่ะ
ย่างหนีเมียน่ะนั่น
โอ้โห
ป้ายืนอยู่ตรงนี้นะเอฟ
แล้วแล้วยางกลับเหรอลุง
ซี
ป้ามาแล้ว
เห็นแล้วก็ตั้งใจ
ต่อไปโต๊ะ ทำแท่นเสร็จโต๊ะพวกนี้ก็ได้เก็บรักษาไว้ให้แม่ราตรี
อืม
ไปใช้งานส่วนกลาง เดี๋ยวเอ้าผมบ่ได้มาไว้นี่ผมพี่น้อง
ยายาเก็บไว้ล้างซักดีๆ
ว้ายกันซักเลยนี่กับไทยบ้านนอกนั่น
ฮะ
โอ้ผู้ใดวะ
เขาซักนี่โอ้ย
โอ้ยกันซักเมียนคนเถื่อได้
อันที่
ก็โอ้ทำพอจะงามแล้วเออไว้ทั้งหนานี่ล่ะ
ลุง
อืม
ซักกันยองจนว่า
คุณลุงขา ที่เก็บบางหันยานปูนเฮียใส่เลยเก็บ
บ่ได้เสียงานด้วยซักออกที่ปูนออกมันก็
เก็บ
งามแล้ว
ซักเลยเด้อพอเอาไปซักปูนคนตากไปแห้งแล้วนะ
หิวปูนหนึ่งหันนะยานมันเฮียใส่ก็เลยอันเอาออก สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลค่ะ
ปวดปวดเด้อ แม่ท่านี่
ด่านปูนเฮียใส่ก็เลยพักกันพับขึ้น
หน้าหนาวอย่างก็ต้องเอาหญ้ามาปูเบิดเลยหน้าหนาวน่ะหน้าหนาวอ่ะ
เออก็อย่าเยี่ยมปูตัวข้าวก่อน
อืมต้องให้เบิดฝนซะก่อนนะจังมาปูน่ะ
หน่อยนึง ฮะ
เบิดฝนก็ยังมาปู
โอ้บนผลกับปูกระเบื้อง
ฮะ
เอาแล้
ฮะ
ว
หมดผลปู
โอ้ ย
เอาแล้วหมด
กระเบื้อง
กระเบื้องเถอะเฮ้ยเอาล่างนึงสิล่ะ
คนปูกระเบื้องอีกแล้ว มีแผนอีกแล้ว
เอ้า
มีแผนใหม่อีก
โอ
ปูก้
ย
แล้ว
ระเบื้องน่ะ
อะไรก็ไม่พลาด
อนาคตอีกยาวไกล
ไม่พลาด
ลุง
ลุงลุงมาผ่านลุงบอกอ่ะ
ข้าวมันบอก
สม
ส้ม
สมมึงตากแดด
เบื้องแผ่นใหญ่ๆเย็นๆนี่จังพระธาตุนะ
โอ้ยนั่งอีกหลายปีอยู่
ไป
เอาลุงพุ่นไปแล้วพุ่นยางไปแล้วท่าสโลโมชั่นเด้อพี่น้องเลย นู่น เอาหนีป่าแล้ว
ฮะ นี่วิวแล้ว ใช่อะไรกันแล้ว
อ้าว <laughs> ลุง อ้าว อ้าว คือคือ คือแท้ลุง
คือแท้ลูก
เออ
มาห้องไหนวะ
เออมา
พุ่นอยู่ในป่าพุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือ อุ้ยป้า
ป้า
ป้า
ป้าทำไมเหมือนเนี่ยป้า
อันนี้ เอาเอาไม่ค่อยฟาดฟาดมาเนี่ยนะบนนี้นะมันมันเฮา
อ่ะจงไว้แน่จงมันไว้แน่
มันคือเฮาคือแท้
โอ้คืออีหลีเด้อป้า
ว้าเฮาคือพลาพลามโพด
โอ้ อุ้ย
น้องหนาไม้ใช่ไหมหนาไม้เนาะ หนาไม้ใช่ไหมมึงหน้าตาหมาด้วยไปไหน อ๋อ
โอ้ยรอ
มาตัวนี้ห้างเฮาพิลึกจะถ่ายเนาะหมดแล้ว
โอ้โคตรโอ้โคตรเหมือนเลย
โอ้ คืออีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
โอ้ยมันก็คิดว่าหมูมัน
หมาเฮาตอบนะ
หมาเฮาตอบ
โอ้โหน่ะ
เอา เอา เอาอีหลีด้วยเนี่ยไม่ได้เว้าเล่นนี่นะ เอาเสียงคือแท้ แปลก็คิดว่าโมแล้ว มาตุ้มโฮมครัวกลางต่อนะ เอฟ ซี ลุงพาเลิกงานแล้วนะคะ
มาเราเป็นที่เป็นแถวแกว่าอ้าว
ลุงพาเลิกงานแล้ว
หมางงแล้วตอน
ป้าก็มา
หมางง
เอ้า
หมางงแล้ว
เบิ่งเสียงลุงแน่นั่น
เป็นอะไรลุง
จากถามเบิ่งเอา
ตาคงคอย
อ่า
แค่ว่านุ่มหนามา กับนุ่มมันนุ่มหน่อยหนามากับพ่อแห้งแล้วนี่โพ่แห้ง
เอา ไปไปแห่งเขาก็อยู่นี่มันก็
อืม
ก็ทอดกินนั่นเลย
แห้งคือคักอะไรอย่างเงี้ย
ยาจิ
ก็หากับไฟลุงจิมก็เอาไว้เลยตามลุงจิม
สวัสดีทุกคนนะครับ
กับข้าวพร้อมแล้ว
ลุงเจ๊มาไว้ที่เรากับไฟนะ
ไปนะครับทุกท่านเดี๋ยวขอ
โอ
โอ้เสียหรอถา
อนุญาตลงไลฟ์
้
ม
เพียงเท่านี้นะครับไปต่อที่ช่องยายสมอนนะฮะ
เขาคือบ่กินมันเสียหรอบ่
อืม
จะ
แบตมันสิเบิดแล้วครับทุกคนเดี๋ยวอัปเดตเป็นคลิป
บายบ่นมาไหม
นี่เต็ม
แทนแล้วกัน
โอ้จนห่อนเลย
ไปยายสมอนเรียกไปแบบเอฟ
ตากแดดบ่หรือ
ซี
ฮะ
ใจเย็นไหม
เอฟ ซี ไปดูช่องยายสมอน Channel
มาเบิ่งแน่ มันมีคนเบิ่งอยู่นี่
ไปเลยนะ
โอ้มี
โอ้ยบอกป้าแตนกระปูนะ
มีทุเรียน
หือ
โอ้
ไหนทุเรียนอยู่
ย
ทายซิว่าของใคร
ไหน
โอ้ของใคร
ของคุณลุง
ใคร
ทายหน่อย
เอ อมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
โอ้
อู้
ยเจอของ
ทายซิ
เสียงหล่อก็มา
โปรดแล้วเจอของโปรดแล้ว
หายเหนื่อยแล้วไหม
โอ้ย
โอ้ยลุงนะ
ปากแปรกับไอ้นี่มันรีบวิ่งใส่เลย
โอ้ยพี่น้อง ตกใจหมดเลย
ตายลุง
โอ้ยกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อโอ้
กับข่าวคุณลุง
เซลาเจ้า
ย
นั่นเอง
โอ้
อืม
ไม่ค่อยโดยเฉพาะปะนี่
ป้าลูกไส้หลามาให้โดย
อืม
โอ้
เฉพาะ
โอ้ลุงเจอสิ่งนี้ลุงถูกใจ
น้ำตา
น้ำตาไหลเลยซึ้งเลย
เลย น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหล
อุ
ซึ้งเลยได้เห็นทุ
ลูกใต้เอามาให้
้ยเห็นทุเรียนน้ำตาไหลพี่น้อง
เรียนแล้ว
ไม่ได้เปิดไล่ได้
ฮะ ลืมเปิดไล่ได้วะสัน
เขาว่าอยู่เขาก็เปิดโฆษณาเขาไม่ได้เปิดไล่ได้
อยู่
ลุงวางลุงรัก
ลุงวางลุงให้
ลุงรักนะ
ลุงลุงรักลุงวางเด้อนั่นน่ะ
นี่แหละได้กินนานเนาะได้กิน
ลุงปลูกหลังบ้านไง
เออได้กินยาว
ยาวได้ ชั่วลูกชั่วหลาน
ไม่เห็นเห็นเขาทอดกินอยู่
ก็
กินสดก็ได้นะ อ่ากินสดก็ได้
ลุงเจอของโปรดแล้วลุงเจอของโปรดแล้ว ครับครับอ่าลุงแบ่งใครลุงจะแบ่งใคร
เอ้าไหนก็ยังสีหาวตอบมันอยู่เนาะ เฮ้ย
ปากแปรมันก็เปล่าแล่นไป
โอ้
โอ้โห
แล้วเนาะได้ยินเสียง
ลุง นึกว่าแต่ลุงจะแบ่งใคร
มาดนี้หล่อมาก
เซลา
หล่อจริง
โอ้
ลูกเซลาเพิ่นเอาไห้เพิ่นเอามา
เหรอโอ
อันนี้ทุเรียนเหมือนกัน้เนี่ย
โอ้ทุเรียน
อ๋อทุเรียนเหลือง
อันนี้ไงของของของหนู
ลุงบอกว่าอันนี้ทุเรียน
เอฟ ซี ลุงป้อน
อื
บอลจะยับออกมาเอาหมูนะวะ
ม
คอยบอกว่าให้เจ้าตามมาเฮ้ย
เอ้ยลุงมาให้ตามแล้วสิลุงเสไปใส่ถามแน่
ไปหาแสง
เพิ่นบอกให้ไปแสงแสงก็จักมาย่างบ่ทันฮู้ถ้ามันบ่มีข่อยก็สิออกมาคืนดอก
ตำบักทูบ่ย่า
ตำถั่ว
โอ้กลิ่นหอมถั่วเลยกลิ่นถั่ว
คอยดูได้ว่าเขาจะมาไหมลุง
แซ่บบ่เนาะ
ที่ที่พี่โก้นะสุดทำนะ เอฟ ซี ลุงทำเสียงนี้ถึงกับฮาเลยทีเดียว นะ ทำกิ้งเลย
หอมแล้วหอมแล้ว
ไปมามันเมื่อยมันละมีไปเคอลุง